บางความสัมพันธ์มันก็เหมือนหนังสือที่มีตอนจบ เราอาจอยากอ่านต่อ แต่เรื่องราวมันเขียนมาถึงแค่นั้นจริง ๆ ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต บางคนเข้ามาเพื่อให้บทเรียน บางคนเข้ามาเพื่อให้ความทรงจำดีๆ และบางคนก็เข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง การที่ความสัมพันธ์หมดอายุไม่ได้แปลว่ามันไร้ค่า เพราะในเวลาที่มันยังมีอยู่ มันเคยทำให้เรามีความสุขจริง ๆ ถ้าวันนี้คุณกำลังฝืนรั้งใครบางคนไว้ ลองถามตัวเองดูว่า คุณกำลังรักษาความสัมพันธ์นั้นจริง ๆ หรือกำลังรักษาความทรงจำของมันกันแน่ การปล่อยใครไปไม่ใช่การแพ้ แต่คือการยอมรับว่าถึงเวลาที่เราต้องเดินต่อ และไม่ว่าความสัมพันธ์ไหนจะจบลง คุณก็ยังมีความสำคัญที่สำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวเอง นี่คือพูดในใจ และตรงนี้มีคนฟังอยู่เสมอ